คือมีหรือเปล่านะ
พี่มาคนสวยครับจุ๊บหน่อยครับ
ไอพวกบูลลี่คนอื่นปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ
พี่มานี่ก็โต
จะพูดอีกไหมครับ
ไม่พูดแล้วครับพี่อีก10 ปีก็หาแฟนไม่ได้หรอกพี่อ่ะปีก็หาแฟนไม่ได้หรอกพี่อ่ะ
Why you
อุ้ยธนูไฟเหรอ
ใช่ไม่เคยเห็นหรอ
เฮ้ย ผมบอกผมต้องกลับมาเล่นดีกว่านะ
ไหว้ละไหว้ละ
อ่าได้ ได้ได้อย่างน้อยวันทายนี้ก็ได้ดอกไม้ครับแค่นั้นแหละอือ
ครับได้กันแต่ก็เลิกกัน
<laughs> เฮ้ยแรงนะ
เออได้ก็ได้ไป
<laughs>
ขอให้แบบนานๆนะรักกันนานๆนะวันไหนเลิกมากูจะหัวเราะให้
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้อะครับ
นานๆละกัน
อืม
อุ้ยสัตว์ได้กันตั้งนานแล้ว
เบื่อคนนอนไม่ได้อะครับเออ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทุกคนหนูลบมันออกจากเกมแล้วไอสัตว์
เบื่อคนไม่ได้อะครับ <laughs>
หนูลบแม่งหนูบล็อกหนูไม่เล่นกับมันแล้วตาหน้าไอสัตว์บูลลี่นะ
กี่ปีแล้วครับ
มีแฟน
10 ปีแล้วเปล่าที่ไม่ได้ดอกไม้อ่ะ
โอ้โห โอ้ โหไอเด็กเหี้ยแช่งเลยกูแช่งขอให้เลิกกันขอให้เลิกกันขอให้ผู้หญิงมีผัวใหม่
โอ้ย
ขอให้ผู้หญิงไปมีเจอคนที่ดีกว่า
โอ้โห
โอ้ผู้หญิงนี่อันนี้นะเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้เลือกนะมาคบคนนี้กันเขาน่าจะแบบเหงาๆอ่ะเออแบบว่าเอาคนนี้ก่อนละกันแก้ขัดเจอคนที่ดีกว่าแล้วค่อยเลิก
โคตรแรง โอ้โห อย่างน้อยผมก็หาได้อะพี่แค่นั้นแหละเออ
โอ้โห หาได้กับไม่เลือกกันนี่ไม่ค่อยต่างกันนะไม่มีแฟนมันผิดตรงไหนวะไอ้สัตว์ได้ดอกไม้แล้วขิงใหญ่เลยนะไอ้เด็กเหี้ยได้ดอกไม้แล้วขิงใหญ่
คนมีคู่อย่างนี้แหละ
ได้รถเบนซ์แล้วค่อยมาคุยเนาะ
อืม
เป็นสาวคนไม่มีแฟนนะครับพี่เอาเฮ้ยกูบล็อกไม่ให้หมดเด็กดื้อตั้งโดนระเบิดไปลงนรกกันซะให้หมดไอ้พวกนี้เคยแบบว่ามีแฟนอะเป็นแฟนกันนะแต่ว่าเหมือนประชดกันอะแบบผู้หญิงให้ผู้ชายมาขอเบอร์เราทั้งที่เป็นแฟนกันอะ
พี่มาเคยมีแฟนด้วยเหรอ
อ้าวไอเด็กเหี้ยมึงไม่จบนะไอ้สัสมึงไม่จบใช่ไหมมึงยังไงอะกู มึงยังไงอะกูมีแฟนแล้วยังไงมีแฟนแล้วยังไงมีแฟนแล้วก็มีสิทธิ์จะบูลลี่ใครก็ได้เงี้ยหรอวะโอ้โห
พี่ยังจำได้อีกเหรอ
เกินไปหรือเปล่าฮะเกินไปหรือเปล่ามีแฟนแล้วยังไงมีแฟนมากี่ปีมึงอะมีแฟนมากี่ปีคบมากี่ปี
ไม่รู้อะพี่แต่แบบไม่เคยโสดแบบเกิน2 เดือน
อยู่คนเดียวไม่ได้ว่างั้นจะตายเลยคือต้องเอาผู้หญิงเขามาเป็นภาระแบบว่าต้องเป็นภาระผู้หญิงเขาด้วยใช่ปะยังไงคืออยู่คนเดียวไม่เป็นเลยต้องให้ผู้หญิงเขาลำบากต้องมาเลี้ยงต้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะยังไง
ใช่ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ใครกี้กูไม่จบหุบปากไว้แดกข้าวนะมึงอะอยู่ดีๆไม่ชอบอยากโดนด่าเหลือจะเชื่อโสดแล้วไงไว้สารโสดแล้วกินข้าวไม่ได้เลยว่างั้นเถอะถ้ามีนะสัญญาเลยถ้ามีแฟนนะสัญญาว่าจะไม่มีคนเดียวครับ
ผมโสดนะครับ อารมณ์คนพาลเลิกวันนี้
ขอมีสักโหลหนึ่งสลับกันเนาะวันนี้คนนี้อะไรเงี้ย
คนโสดรำคาญนะพี่
มีแฟนแล้วไงพานคนอื่นบูลลี่คนอื่นจะทำอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ว่างั้นเถอะได้ผมจะตัดคลิปไปประจาน TikTok ว่า S to S บูลลี่คนโสดครับสัญญาครับว่าถ้าวันไหนมีแฟนผมจะไม่มีคนเดียวแค่นั้นแหละผมโลภ
โทรหาได้ก่อนไหมพี่คนนึงอ่ะหาได้ก่อนไหมพี่คนนึงอ่ะ
กูปิดไมค์เบอร์นี้แล้วไอสัตว์เบอร์2โอเคกูปิดลำโพงก่อนให้มันคุยคนเดียวไปซะไอสัตว์เฮ้ยสบายหูจริงๆเลยเว้ยเบอร์2ไม่ได้ยินเสียงแล้วโอ้ยหาเลี้ยงลูกหลายคนหรือคนเดียว กูยังไม่มีลูกครับฮัลโหลผัวยังไม่มีเลยจะเอาที่ไหนไปมีลูกผัวยังไม่มีเลยครับเธอแม่จะให้กูเลี้ยงลูกแล้ว What are you doing? มึงลงไปไอ้เบอร์2มึงลงไปนะมึงลงไปเดี๋ยวนี้ มึงลงไปเลยลงไปชิว ไป ไม่ได้ทำครับไอ้เบอร์2ทำ
กดรายงานทันไหม
ไอ้เบอร์2ทำ ไอ้เหี้ยมีเสียงหลุดมาได้ไงวะกูปิดหูแล้วเนี่ยฮัลโหล 0% เสียงหลุดมาได้ไงครับเนี่ยเบอร์2อะเสียงสัมภเวสีสอดเข้ามาโอ้ยเฮี้ยนจริงๆเลยตายแล้วแม่งก็ไม่ไปพูดไปเกินเนาะ คนไม่โสดจิตใจมักโหด
เบอร์สองการเบอร์หนึ่งเบอร์สองการเบอร์หนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใครสะท้อนครับเนี่ยเลิกวันไหนกูจะหัวเราะให้ฟันร่วงเลยอ่ะแบบว่าถึงขนาดไปหาหมอฟันแล้วบอกหมอไม่ต้องต่อเดี๋ยวหนูไปหัวเราะฟันร่วงอีกทีนึงไม่ใส่ครับขอให้ฟันร่วงหมดปากเลยครับ ลงไปลงไปลงไป คันนี้ไปเลยคันนี้ไป คันนี้ไปไปชิวชิวชิวอย่าแหยงอย่าแหยงอีอย่ามาขี่ใกล้ไอ้พวกคนมีคู่อีอย่าแหยง พี่เบอร์สี่ขึ้นรถครับพี่เบอร์สี่ขึ้นรถครับพี่เบอร์สี่ขึ้นรถครับพี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่ขึ้นรถครับ
มาครับพี่แตงกวาขึ้นรถผมมาพี่แตงกวาขึ้นรถผมมาพี่แตงกวา
โอ้โห โอ้โหไม่โอ้
รู้เหรออยู่ในงานบวชหรือเปล่า
โห ไม่โคตรสะท้อนอะ
เฮ้ยพี่บาสไปตรงไฟกัน
เสียงมันมาได้ยังไงวะนั้นที่ปิดลำโพงแล้วอะ
พี่รถมาตรงผมพี่รถมาตรงผม
เฮ้ยทำไม
โอ้ยเฮ้ยขับรถเหยียบผมพี่
ที่หน้าจอเป็นไรอะ
รถเหินมาใส่หน้าผมเลยใส่หน้า อุ้ยอุ้ย
ชุบดีป่าวะชุบดีไหมนะ
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบชุบหนึ่งด้วยชุบหนึ่งด้วย
ชุบดีหรือเปล่านะ
พี่บาสครับพี่บาสครับ
เฮ้ย ชุบดีหรือเปล่านะ
พี่บาสคนสวยครับชุบหน่อยครับ พี่ครับชุบผมหน่อยครับพี่อุ้ยดูทำตัวดีอุ้ยพี่บาสเล่นโซนมา
ปล่อยตายแม่งไปซะไอ้พวกบูลลี่คนอื่นปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ
พี่บาส พี่บาสนี่ขอโทษ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยอะไรนะพูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะอะไรนะ
เฮ้ยปิดประตูใส่ด้วย ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่บาสเขาสวย
จะพูดอีกไหมครับ
ไม่พูดแล้วครับพี่
อ๋อ
ไม่พูดแล้วครับ
โอเคครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาครับเด็กดื้อ
พี่บาสสวยที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับน้อง
อีก10 ปีก็หาแฟนไม่ได้หรอกพี่อ่ะปีก็หาแฟนไม่ได้หรอกพี่อ่ะ
Why you bully me?
Why are you running? Why are you running?
คือไปแล้ว
มึงออกจากตี้กูไปเลยมึงออกจากตี้กูไปเลยไอ้นรกส่งมาเกิด ไอ้พวกผีจ่อปากมาพูด มึงออกจากตี้กูไปซะ กูรายงานแม่งกูรายงานแม่งเลยกูรายงานเลยละกัน S2S S2S
พี่ผมไปด้วยพี่พี่หิว
อื่นๆ ใช้คำพูด ดูถูก บูล ล
Why you bully me?
ี่ เพื่อนในเก
ปล่อยคนโสดเขาอยู่คนเดียวโสดเขาอยู่คนเดียว
ม
ปล่อยคนโสดเขาอยู่ปล่อยคนโสดเขาข้างอยู่นั่นแหละพี่
ใช้คำพูดดูถูกบูลลี่เพื่อนในขณะเล่นเกม ในขณะเล่นเกม เค
และเขาจริงจังด้วยนะดูดิ
แล้วกูรายงานไง แล้วกูรายงานไง ปากดีนะไอสัตว์ ให้เป็นของขวัญเลยละกัน เฮ้ยใครเคาะมาวะ ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กนรกโอเคได้
รบเพนกันดีกว่านะ
เอาใครอ่ะ
อะไรอ่ะโดนใครอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ผมคิดว่าพี่บาสโดนยิงนะ
บ้าคลั่งจัด
พี่บาสนี่ขอลูกเขียวหน่อยนี่ขอลูกเขียวหน่อย
ไม่ให้เว้ย คุณรายงานอีกนะเอาดิคุณรายงานอีกรอบนะนี่ตอนนี้น่าจะโดนแบนสัก30 วันนะ
เขาขี้แขนนะเขาขี้แขนนะ
เอาไอ้เชี่ยขโมยกระทะกูไปอีก
ฮะฮะ พี่บาสจะยิงโลพี่บาส พี่บาส โอ้โห โอ้โห
Marked a location.
ไปยิงเลยไปยิงเลย อุ๊ยอีเหี้ยโอเค โอเค
อย่าดีไปน้อง
Why are you running? Why are you running?
โอเค รายงานอีกรอบได้ป่าวะ แตะเพื่ออัพโหลดเฮ้ยมีถ่ายรูปด้วยว่ะมีงานอีก รายงานผู้เล่น เฮ้ยรายงานไม่ได้ว่ะ รายงานได้แค่ครั้งเดียววะ
แต่ว่าไอ้ที่พี่โดนปาระเบิดจริงๆพี่ก็น่าจะรายงานเหมือนกันนะ
เอาเว้ย
พี่รายงานเลยพี่รายงานได้พี่
ก็แล้วแต่แล้วแต่ละกันแล้วแต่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 
นี่เกือบตายเป็นไงล่ะตาย
ไม่ตายเว้ยไม่โง่ขนาดนั้นนะ
โอ้ผมสวนให้พี่เนี่ยไม่งั้นพี่ตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายเว้ยมีกล่องหลบเนาะ
We're the best.
แค่อะไร
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ไม่ถ่ายเว้ย กูไม่ถ่ายเว้ย
ถ่ายรูป
กูไม่ถ่ายเว้ย
Victory belongs to us.
ถ่ายรูปมีแฟนก็ไม่ถ่ายรูปกับแฟนมึงดิ ไม่ถ่ายเว้ย
พี่ดู story ดิทำตัวเหมือนไม่เคยมีเมียเนาะเด็กเหอะหมอยงี้ป่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าขยี้ อวดไม่เลิกงี้ป่ะ ฮ่าฮ่าเคโดนด่าแล้วนอนหลับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert.